สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงคนที่เล่นได้กับคนที่เล่นเสีย ยกตัวอย่างง่ายๆเลย พวกเราทุกคนนั่นแหละ ผมถามหน่อย เวลาพวกเราเล่นพนันได้กำไรอ่ะ รู้สึกอย่างไร บางคนก็อารมณ์ดี บางคนก็ได้กำไรเยอะ แล้วก็มีภาพจำกับมันเยอะแยะไปหมด ถูกต้องไหม กับเงินเข้ามาในบัญชีใครจะไม่ดีใจบ้าง บางคนก็นำเงินไปใช้หนี้เขา บางคนก็เก็บไว้ในบัญชีโก้โก้อย่างนั้นแหละ แล้วก็เล่นเรื่อยๆสุดท้ายก็หมด บางคนก็ใช้หนี้เขาหมด พอหมดแล้วก็ไปเอาใหม่แล้วก็เป็นหนี้เพิ่ม แล้วก็มีอีกหลากหลายอารมณ์นะครับสำหรับคนเล่นได้ ส่วนคนเล่นเสียเหมือนกันหมด เครียดเสียใจ บางคนก็ยอมพอแค่นั้น บางคนก็ไม่ยอมไปกู้หนี้ยืมสินเขามาเล่น เล่นจนไม่เหลืออะไรนะครับ แล้วก็มีอีกเยอะแยะไปหมดนะครับผม ที่ผมมาพูด สองเรื่องวันนี้ ผมมีบุคคลตัวอย่าง หรือมีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง เขาได้ไลน์มาหาผม ซึ่งเขาทำงานอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมนวนคร ใกล้ผมเลยนะครับ แล้วเขาก็ไลน์มาถามผมว่าพี่อ๊อฟ ถ้าพี่ว่างเมื่อไหร่ เดี๋ยวหนูจะไปหา เพราะว่าหนูมีเรื่องจะบอก และแล้วผมเองก็หาเวลาว่างให้น้อง ตลอด สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ให้คำแนะนำกับน้องเยอะมาก โดยน้องผู้หญิงคนนี้สล็อตแตกนะครับฟังดีๆสล็อตแตก น้องเป็นหนี้อยู่ สองหมื่น บาท แค่นั้นแหละแต่น้องเป็นคนเล่นใจใหญ่มาก คือเบสละ สองสามร้อย เลยนะครับ แล้วเมื่อหลายวันก่อนนะครับน้องได้เติมเงินเข้าไปเล่น สี่ห้าพัน ปรากฏว่าโดนมันกินก่อน แล้วทีนี้ก็หัวร้อนนะครับเติมเข้าไปเรื่อยๆณตอนนั้นหมดไปประมาณ หมื่นห้าพัน แล้ว ทีนี้น้องก็ได้ปั่นเบสละห้าร้อยบาท แล้วปรากฏว่า ได้เข้าฟรีเกมนะครับ แล้วก็ได้ตัวกินบางเพลงแล้วน้องก็บวกมา สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นยอดที่เยอะพอสมควร แล้วณตอนนั้นน่ะน้องเคยมีประสบการณ์ ครั้งหนึ่งเคยได้มันมา สี่หมื่น แต่ปรากฏว่ามันหมดภายในเดือนเดียว ทีนี้น้องได้ดูคลิปของผม น้องก็อยากจะมาถามผมเลย ว่าจะจัดการอย่างไร แล้วตัวผมเองนะครับณตอนนั้นเลย ผมก็ได้ให้คำแนะนำกับ เอฟ ซี คนหนึ่ง ที่เขาปั่นสล็อตได้กำไร หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แต่ก็ไม่รู้ว่าน้องผู้ชายคนนั้นจะทำตามผมหรือเปล่านะ พอดีกับน้องผู้หญิงคนนี้สล็อตแตกพอดีเลย ทีนี้น้องอยู่ใกล้ผมด้วย ผมก็บอกว่าให้มาหาผม แล้วผมก็ขอดูหลักฐานนะครับ ซึ่งน้องเองก็ถอนยอดเงินภายในวันเดียว ก็คือมียอดเงินเข้ามาในบัญชีจริงทุกอย่าง แล้วก็ดูในเว็บนะครับ มันมีประวัติหมด แล้วก็รูปภาพบางส่วนที่น้องสล็อตแตกนะครับ ทีนี้ผมก็ถามน้องว่าเราจะทำตามพี่ไหม พี่ขอดำเนินการเงิน สองแสนสองหมื่น บาทนี้ ให้น้องหมดเลย น้องก็บอกว่าแล้วแต่พี่ออฟเลย หนูอยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่ แล้วอีกไม่กี่วันเนี่ย โบนัสหนูก็จะออกด้วย แล้วโรงงานหนูก็จะกินเลี้ยงด้วย มันเหมือนได้โชคหลายชั้นเลย แล้วทีนี้ผมเองก็จะวางแผนให้น้องนะครับ โดยผมถามน้องว่า ณตอนนี้เราเป็นหนี้ใครบ้าง มีหนี้ไหม น้องก็บอกว่าหนูมีหนี้อยู่ สองหมื่น บาท ผมก็บอกว่าโอนไปให้เขาเลย ณตอนนี้เลย แล้วน้องก็ได้โอนไปให้เขานะครับ สองหมื่นสองพัน บาท ก็คือดอกร้อยละสิบนะครับ นี่คือจบไปแล้วนะครับ เงินน้องเหลือแสนแปดโดยประมาณนะครับ คร่าวๆเอา ทีนี้ผมก็ถามน้องนะครับว่าเราอยู่บ้านหรืออยู่ห้องเช่าครับ น้องก็บอกว่าหนูอยู่ห้องเช่า ทีนี้ผมก็ถามต่ออีกว่าห้องเราอ่ะมีแอร์ไหม น้องบอกว่าไม่มี มีแต่พัดลม อ่ะ เรื่องดีเลย ผมก็ถามว่าเราจะติดแอร์ไหม เคยมีความคิดไหม น้องบอกว่าเคยมีความคิดแต่ยังไม่มีเงิน พอดีเลย ผมเองก็พาน้องนะครับ ไปติดตั้งแอร์ โดยไปถามร้านแห่งหนึ่งในเขตนิคมอุตสาหกรรมนวนคร รวมค่าติดตั้งแล้วก็ สองหมื่น นะครับ ประมาณนั้น น้องเหลือเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ทีนี้ผมถามน้องนะครับว่าที่บ้านเรามีแอร์ไหม น้องบอกว่าไม่มี เอาอย่างนี้เลย ให้เราโอนเงินไปให้แม่ที่บ้าน ให้ติดตั้งแอร์นะ เราพอจะมีเบอร์แม่เราไหม หรือมีเบอร์ใครไหมที่ช่วยดำเนินการให้เราได้ในขณะนี้เลย น้องเองก็ได้โทรไปหาอานะครับ อาเขาก็เป็นพวกช่างอยู่แล้ว แล้วน้องก็ได้โอนเงินไปนะครับ โอ้โหแบบน่ารักมากนะครับ แล้วน้องก็เหลือเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น ทีนี้น้อง เคยเล่าให้ผมฟังนะครับ ในช่วงวันแรก น้องบอกว่าใจน่ะอยากทำหน้าบ้าน ก็คือกันศาสตร์นี่แหละ อยากมีที่นั่งเล่น แต่มันต้องใช้เงิน ณ ตอนนั้นน่ะ พ่อของน้องบอกว่าประมาณ ห้าหมื่น ทีนี้ผมเองก็นึกได้พอดีว่าเอาเลย เราโอนเงินไปเลยอย่ารอช้า เพราะว่าเงินนี้มันเป็นเงินร้อน แล้วน้องก็เลือกเชื่อผมนะครับ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ย เวลาตัวเองเล่นสล็อตได้กำไรเนี่ย ไม่เคยเอาเงินกำไรส่งไปบ้านอย่างนี้เลย ไม่เคยเอาซื้ออะไรเลย เก็บไว้ในบัญชีอย่างนั้นแหละ สุดท้ายก็เล่นจนหมด แล้วก็เครียดเสียใจ แล้วน้องก็ได้โอนยอดเงินนี้ไปให้อานะครับ รวมโอนณตอนนั้นน่ะ เจ็ดหมื่น บาทแล้วนะครับ ทางบ้านก็แปลกใจนะครับว่าเองเอาเงินมาจากไหน น้องก็โกหกนะครับ ว่าเป็นเงินโบนัส คือไม่อยากให้ทางบ้านรู้ว่าตัวเองอ่ะติดพนันออนไลน์ ทีนี้ผมก็ถามน้องเองนะครับว่าที่บ้านเราอ่ะ มีมอเตอร์ไซค์ขี่ไหม น้องก็บอกว่ามีคันเก่าๆอยู่คันหนึ่งก็คือของพ่อ มันไม่ค่อยจะดีแล้ว เอาเลย เอามอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง ถ้าเป็นเวฟน่ะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นหกพัน แล้วน้องก็เลือกเชื่อผมนะครับ แล้วก็โอนไปให้อาอีก สี่หมื่นหกพัน บาท นั่นแหละครับ นี่คือตัดรายการทางบ้านออกไปแล้ว ทีนี้ผมก็ถามน้องว่า เราก็มีน้องใช่ไหม น้องก็บอกว่ามี น้องเรียนอยู่ม สี่ ทีนี้ผมก็ให้น้องน่ะ โอนเงินไปให้น้องสาวตัวเองสัก หนึ่งหมื่น บาท ฝากน้องไว้ก็ดี หรือให้เลยก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเงินร้อนให้เราคิดแค่นี้ก็พอแล้วตัวของน้องก็มีเลขที่บัญชีธนาคารของน้องสาวอยู่แล้ว ก็ได้โอนไปอีก หนึ่งหมื่น บาท นี่คือตัดปัญหาทางบ้านแล้วนะครับ คือได้อะไรจากทางบ้านแล้ว ทุกคนฟังดีๆนะครับ บางอย่าง เราต้องมีเหลี่ยม บางอย่างเราต้องรู้ทัน บางอย่าง เราต้องรอบรู้ ให้มันทันกันให้มันทันเกม ได้แล้วก็ต้องมีสติ แล้วก็ต้องใช้เงินเป็นไม่งั้นเราไม่เหลืออะไรนะ เราไม่ได้อะไรจากมันนะ ทีนี้ก็ จัดการกับเรื่องของตัวเอง ผมให้น้องอ่ะซื้อของกินมาไว้ที่ห้องประมาณ สองพัน แล้วน้องก็ได้ไปจัดการเรียบร้อยนะครับ แล้วให้โหลดแอปเซเว่นมา แล้วเติมเงินเข้าแอปเซเว่น สามพัน บาท แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเงินมันเหลือ ผมเองก็ให้น้องโอนไปให้พ่อกับแม่ โดยผ่านบัญชีของอานะครับคนละ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ให้น้องซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ หนึ่งเครื่องณตอนนั้นราคา แปดพัน กว่าบาท ส่วนน้องผู้หญิงคนนี้เหลือเงินใช้ในตัวสามร้อยกว่าบาท ใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็อาจจะมีความคิดว่าเอ๊ะพี่ออฟ พี่ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขามากเกินไปหรือเปล่า เผื่อน้องเขาอยากนำเงินไปทำอย่างอื่นบ้างก็ได้ ผมให้ทุกคนคิดอย่างนี้ครับ คนเล่นพนันเนี่ย จะเล่นได้กำไรวันละหนึ่งล้านบาท ยังไงก็ไม่ได้มีความคิดเหมือนที่ผม วางแผนหรือพูดออกมาอย่างแน่นอน จะต้องเก็บเงินไว้เป็นทุนในการเล่นพนันถูกต้องไหม แล้วดูสิ่งที่ผมวางแผนให้ เราได้อะไรจากมันบ้าง ไล่ตั้งแต่ทีละข้อเลยเป็นหนี้เขาเราก็เคลียร์ หมดหนี้แล้วสบายใจไหมสบาย แล้วเราซื้อแอร์ให้กับพ่อแม่ของเราหลังจากที่พ่อแม่ทนร้อนมานานมาก อีกหน่อยก็เดือนเมษายนแล้ว ไม่นานนะครับ เห็นไหมทุกวันนี้มันหนาวที่ไหนล่ะ อาจจะหนาวเฉพาะช่วงเช้าๆแต่สายมานี่ร้อนตับแตกเลย ไม่ต้องกลัวหมดค่าไฟ เดี๋ยวเราทำงานได้เราก็โอนเงินไปให้ คือเราต้องได้อะไรจากมันบ้าง ให้พ่อแม่ของเราอ่ะหายร้อนบ้าง แล้วตัวเราก็มีความสุขสบายใจ ไม่ทำให้พ่อแม่ร้อน ดีกว่าเราเล่นพนัน แล้วทำให้พ่อแม่ร้อนใจด้วยแล้วที่บ้านก็ร้อนรน แล้วก็อากาศร้อนด้วยเห็นไหมครับ มันเชื่อมโยงได้หมด แล้วที่สำคัญครับตัวเราอ่ะ นอนร้อนที่ห้อง มีแต่พัดลมแล้วเป็นผู้หญิงด้วย วันนี้เราติดแอร์เงินจากสล็อตนะ ภูมิใจไหมอ่ะมันก็ภูมิใจแหละ คือเราได้กำไรเราไม่เป็นหนี้มันได้สิ่งของอ่ะ ถ้าอยากเล่นอยากฝากอยากเติมก็งัดแอร์ไป จำนำนะครับไม่มีใครว่าอะไร แล้วสุดท้ายก็ได้ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้พ่อด้วย เห็นไหม ซื้อสดเลย เงินกำไรจากสล็อตด้วยแล้วก็ สร้าง หน้าบ้านนะครับก็คือทำห้างหน้าบ้านทำที่นั่งเล่นโอนเงินไปแล้วห้าหมื่นบาท สบายใจเลย เห็นไหมมันต้องได้อะไรบ้าง ไม่ใช่ มันได้แค่คำพูด ครั้งก่อน ในเมื่อก่อนเคยแต่วันนี้ มันต้องได้อะไรบ้างครับแล้วของกินอะไรต่างๆอีก อยู่เต็มห้องหมดเลย เงินจากสล็อตนะครับ มีกินมีใช้ เราต้องเปลี่ยนโหมดเราต้องเปลี่ยนแผนเป็น วางรูปแบบให้เป็นวางระบบให้เป็น แล้วก็ยังมีเงินให้พ่อกับแม่คนละ หนึ่งหมื่น บาทอีก เห็นไหมครับ สบายใจมาก แล้วก็มีแอปเซเว่นด้วยมีเงินอยู่ในนั้น สามพัน บาท ไอ้เงินที่อยู่กับตัวสามร้อยผมถามทุกคนหน่อยจำเป็น ต้องเล่นไหม ถ้าคุณอยากเล่นคุณก็หมดแค่สามร้อย เห็นไหมครับ แล้วผมก็สอนน้องไอ้เรื่องไปยืมเขามาเนี่ยให้เบาหน่อย ถ้ามีอาการอยากฝากอยากเติมให้ไลน์มาหาพี่ เดี๋ยวพี่จะให้คำแนะนำ ที่พี่อยากสอนเรา อยากแก้เผ็ดนิสัยของเราก็คือเราอายุสามสิบห้าปี ผู้หญิงอายุสามสิบห้าปีเนี่ยมันอันตรายมาก มันร้อนแรงมาก มันพร้อมที่จะหมด แล้วตัวน้องเองก็ขอบคุณผมนะครับว่าพี่อ๊อฟ ครั้งแรกเลยนะที่หนูคิดได้ หนูไม่เคยให้อะไรพ่อแม่เลย แต่ครั้งเนี้ย อาหนูถึงกับงงเลย ว่ามันเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะไปหมด เห็นไหมครับ เราต้องเปลี่ยนเป็น เราต้องปรับปรุงตัวเองเป็น เล่นได้ก็ต้องคิดเป็น มีอยู่หลายคนมาก ผมไม่ได้ว่านะครับ เล่นสล็อตได้กำไรตอนเช้าพันห้า แล้วตอนกลางวันเล่นได้อีกพันห้าเป็นสามพัน ตอนเย็นเสียหมดเลยแล้วก็เสียเงินเก็บอีก มีอยู่หลายคนแล้วที่เล่นสล็อตได้เข้ามาในไลน์ของผมอันนี้คือ ผมยกตัวอย่างแรกเฉยๆบางคนบวก เจ็ดพัน ผมให้ไปจัดการแต่ทุกคนจะต้องมีหลักฐานให้ผมดูนะครับ คุณอย่าพูดแต่ปากนะ บางคนเนี่ยไปโหลดแอปเซเว่นมาโอนเข้าไป สองพัน แล้วก็ส่งเลขที่บัญชี หรือสลิปการโอนไปหาแม่มาให้ผมดูแล้วตัวเองเหลือไว้สามร้อย ดีมาก เราต้องได้อะไรจากมันบางคนก็ซื้อของเต็มห้องเลยสล็อตแตก หกพัน อ่ะผมบอกเลย เบทละห้าบาท ฟลุกนะครับ แต่เขาเลือกที่จะมาหาผมก่อน เขาก็มีความคิดว่าพี่อ๊อฟคงไม่โกหกหรอกออกคลิปทุกวันก็คงต้องหวังดีแน่ แล้วสิ่งที่เขาได้นะตอนนี้คือเขามีกินนะครับปลากระปงปลากระป๋อง โมมงมาม่า ปลาหมึก บางคนซื้อแก๊สใหม่อีก ล้วนแล้วแต่เป็นเงินจากสล็อตทั้งหมดอันนี้คือผมไม่ได้ชักนำให้ทุกคนไปเล่นนะครับ แต่ว่า เราต้องได้อะไรจากมันดิ สอนทุกคนเลิกพนันเนี่ยมันสอนยากนะ จับมือก็แล้วบอกก็แล้วด่าก็แล้วก็เหมือนเดิมบางคน หมด แล้วก็ไลน์มาหาผม แต่ถ้าเราเล่นได้ เราคิดอะไรไม่ออก ไลน์มาหาผม ผมบอกวิธีไปแล้วเราทำตามเออได้อะไรวะ ทีนี้พอเราขัดเกลาอย่างนี้ไปบ่อยๆเราบอกเขาบ่อยๆเขาจะเห็นคุณค่าของเงินนะครับ เออว่ะมันก็จริงแต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้พวกเราไปเล่นต่อ ให้พวกเรามีกินบ้าง โทษแต่ตัวเองตลอดเวลาเวลาหมดนะ บางคนนะครับ เงินอยู่ในที่นอนสามหมื่นกว่าบาท อยากเล่นอยากเติม ลงไปเซเว่น ไปเติมครั้งละห้าพัน เจ็ดพัน แล้วก็เล่นจนหมด มันอยู่แค่ชั่ววูบหนึ่งเอง แล้ววันนี้ผมก็จะมาเฉลยนะครับ การที่จะดักใจตัวเอง นั่นคือการซื้อของกินมาไว้ที่ห้องให้หมด ไม่ให้ใจมันเห็นเงิน พอมันไม่เห็นเงินมันก็จะร้องไห้แล้วก็กระวนกระวาย บางคนเนี่ยดูคลิปของผมอยู่ด้วยนะตอนนี้ ตัวเองยังปั่นสล็อตอยู่เลย คิดดูดีๆนะครับกำไรตอนนี้หนึ่งร้อยบาทถ้าคุณถอนออกมาแล้วจับ เดินเข้าเซเว่นไปซื้อของกินมานั่นคือคุณได้จับเข้าปากนะครับ คือปัจจุบันคุณได้กิน เผลอๆได้เงินทอนกลับมาด้วย แต่ถ้าคุณเอาไปให้พนันออนไลน์กิน นั่นคุณไม่ได้อะไรเลย คุณจินตนาการนะครับ ผมเฉลยแล้วนะ บางอย่างเนี่ย ผมอะเรียนรู้ด้วยตัวของผมเอง ผมศึกษามาทั้งหมด อ๋อมันต้องเป็นแบบนี้นะ มันต้องเป็นอย่างนี้นะ คุณเคยถามผมไหม การที่จะพานักพนันทุกคนเลิกพนันเนี่ยมันยากมาก สมมตินะครับ มีคนมาเลิกพนันกับผมอะหนึ่งร้อยคน ภายในเวลาหนึ่งเดือนหรือหนึ่งปี คนคิดว่าจะเลิกพนันได้กี่คน จากสถิติและผลสำรวจนะครับ จะเลิกได้แค่สามคนเท่านั้นแหละ จะไม่เกินนี้ไม่เลยนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแต่ละคนน่ะ เวลามีเงินในบัญชี ใจมันจะรวนเร เพราะมันมีความเคยได้ เงินมันหาง่าย แปลกไหม แปลก แล้วผมห้ามทุกคนมีเงินในบัญชีได้ไหม ไม่ได้ ทุกคนจะต้องมี เพราะว่าทุกวันนี้มันทันสมัย สามารถสแกนโอนจ่ายได้ หรือไม่บางคนก็เป็นหนี้บัตรอยู่แล้ว ถูกต้องไหม มันก็แน่นอนนะครับ ถ้ามันมีช่องทางหรือองค์ประกอบ มันก็จำเป็นต้องเล่น แล้วก็หนี้สิน ที่มาบีบบังคับให้เราต้องหาเงินไปใช้เขาให้ไวที่สุด มันก็จะเป็นจะต้องโอนไปเล่น ก็เหมือนกระสุนที่มันยังมีอยู่ในปืนนะครับ พร้อมที่จะยิงออก ยิงนัดแรก เวลาเราโดนมันกินได้รับความเจ็บปวด ก็คือตัวเรานะครับ แต่นัดที่เหลือ ที่มันบรรจุอยู่ในปืนน่ะ เจอครอบครัวเราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง แต่วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนแปลงกระสุนปืนกลให้เป็นกระสุนเงิน เห็นไหมครับ มอเตอร์ไซค์ แอร์ ให้พ่อให้แม่ แล้วก็ประโยชน์อะไรอีกหลายๆอย่างเลย จิตวิทยาของเวฟ เขาเล่นกับความโลภของเรา จิตวิทยาของผมคือผมเอาสิ่งของมาแลกใจ คุณเล่นเลย คุณหมดเลย ผมไม่ว่าอะไร อย่างน้อยคุณมีกิน เหรียญเดียวมีสองหน้า ความสำเร็จกับความล้มเหลว เราล้มเหลวมาหลายครั้งแล้ว อย่างน้อยเราต้องสำเร็จบ้าง ใช่ไหมล่ะ เราจะยอมเป็นไก่อ่อน เราจะยอมเป็นหมูในสนามไปตลอดเหรอ มันไม่ได้ ณวันนี้มันคือความจริง ได้ต้องคิดเป็น แล้วจะเปลี่ยนแปลงเงินกำไร ให้เป็นอะไรได้บ้างที่มันมีประโยชน์ ก็อย่างที่ผมพูดมาในข้างต้นนะครับ ทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้ มีหลายคนแล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนแสดงความคิดเห็นแล้วก็หลักฐานอะไรต่างๆเข้ามาในไลน์ของผมว่าได้เอาเงินจากกำไร ไปซื้อพัดลมซื้อของกินแต่ผมจะเน้นอยู่อย่างหนึ่งห้ามเอาไปซื้อทอง ทองคือมันขายได้จำได้ มอเตอร์ไซค์ถ้าจะซื้อต้องเอาเล่มรถไปฝากไว้ที่บ้าน ไม่ต้องให้อยู่กับตัวเอง ให้มันตัดวงจรทุกอย่าง พอเราทำได้ เราก็จะเห็นคุณค่าของเงินมากขึ้น แล้วก็ค่อยๆลดละเลิกพนันออนไลน์ และที่สำคัญ เราพยายามบอกว่าเราติดพนัน ให้คนในครอบครัวรู้ แล้วให้เขาจัดการเรา แค่นั้นเองครับ คุมประพฤติกันไป จิตวิทยาของใครของมัน อยู่ที่ตัวเราแล้วนะครับ จะเลือกเชื่อผม หรือเลือกเชื่อตัวเอง ถ้าเลือกเชื่อผมเนี่ย คุณร้องไห้อย่างไรก็แล้วแต่คุณมีกินนะ ผมไม่โกหกคุณนะ แต่ถ้าคุณเลือกเชื่อตัวเอง เว็บพนันเขาได้กินเขาฉลองกัน เขามีรถ มีบ้าน เขารวยจนล้นฟ้า แต่คุณไม่เหลืออะไรเลย แถมเป็นหนี้เป็นสินเขาอีก คิดแค่นี้ก็พอนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ ถือว่าเราได้อะไรแล้วแหละ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ วางแผนใหม่ แล้วเราก็จะได้อะไร ไม่มากก็ไม่น้อยนะครับ คิดให้เป็น คิดให้ถูก แล้วเราก็จะไม่คิดผิดนะครับ แล้วก็พยายามเปลี่ยนโหมดเองไปอยู่ในสายงานให้ได้ ถ้าเราไปอยู่ในนั้นได้เมื่อไหร่ เราก็จะมีความสุข แล้วเราก็จะมองเห็นอะไรหลายๆอย่าง โดยมีความคิดว่าการพนัน มันเล่นไปแล้วนี่มันไม่ได้อะไรจริงๆ ได้กำไรมาก็ไม่เคยเกินสามวัน สุดท้ายก็โดนมันเอาจนหมด แล้วที่สำคัญนะครับ เราก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขามาเล่นจนหมด หมดแล้วก็เป็นหนี้ เป็นหนี้สะสมมาเรื่อยๆ จนสายเกินแก้นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่อยากพูดเยอะ เพราะมันไม่มีเรื่องดีเลยนะครับ การพนันมีแต่เรื่องที่เสีย เรื่องจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ตัวของเรา เราเป็นตัวกำหนดนะครับ อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะครับผม โอเค ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ